ผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัตตเทวมนุสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดา ได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง พระ ธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าว ธรรมสหสามิทาสิวะ
ทีวีด้วยนะโยมนะเชิญพรโยม
กราบนมัสการพระคุณเจ้า และท่านนายก พุทธสมาคม อำเภอทุ่งสง พุทธศาสนิกชน พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่ภาคภูมิใจนะครับและก็ดีใจแทนพี่น้องชาวทุ่งสง นะ ทางเทศบาลเมืองทุ่งสงเนี่ย ก็ถือว่าได้อุปถัมภ์ทางวัดเขาปีดี ตลอดมานะครับซึ่งถือว่าเป็นนโยบายหลัก ของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองทุ่งสง โดยเฉพาะในการส่งเสริม กิจกรรมบวชสามเณรซึ่งท่านก็คงจะมีส่วนร่วมในส่วน กิจกรรมนี้ วัดท่าแพ นะครับจะต้องผ่านการบวชเรียน ทุกคน ถ้าไม่ผ่าน ก็แสดงว่าจะไม่จบในมัธยมปีที่สาม
เชิญพร เชิญพร
นะครับที่เป็นนโยบายที่ชัดเจนนะฮะและก็ได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่ผู้ปกครอง
อืม
ผมคิดว่าในงานวันนี้นะครับพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ คงจะมีความตื่นเต้น กับ ความสำคัญของพระพุทธศาสนาในสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องพระธรรมวินัยที่เรามาพูดคุยกัน นะว่า มีความสำคัญอย่างยิ่งอย่างไรบ้าง ที่เราจะส่งเสริมกันอย่างไรที่เราจะต้องดำเนินการไปข้างหน้าคนพุทธศาสนาเนี่ย มีโอกาสที่จะศึกษาธรรมเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างน้อย คนเข้าวัดก็น้อย
เชิญพร
เข้าวัดมามาฟังธรรมมาสวดมนต์ฟังธรรมนี่ก็ค่อนข้างน้อย และก็หนังสือสำคัญของสื่อเป็นอย่างมากนะครับว่า
เชิญพร
ในขณะนี้เนี่ยถ้าเรามองในสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันเราจะเห็นว่า เรื่องของความสำคัญของสื่อเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหลักในการบริหารบ้านเมืองไปแล้ว ใครก็ตามถ้าหากว่าจะกุมอำนาจของสื่อไว้ได้เนี่ยผมคิดผมคิดว่าเป็นผู้มีพลัง เป็นผู้มีพลังแต่สื่อที่ว่า